Attention, Objective Charlie two is now under enemy control. The enemy has the upper hand. Objective Charlie one.
Artillery.
Be advised, our forces have secured Objective Charlie one. Be advised.
เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมกลับพบกับ Delta Force กันอีกเช่นเคยครับ โอเค อ่า part ที่แล้วนะครับ ผมได้บอกว่า part นี้เนี่ย เราจะเป็นการต่อกรกับรถถังโดยเฉพาะนะครับนะ มันเป็นอีเวนต์เก่าครับ แต่ผู้เล่นใหม่อย่างผมเนี่ยจะรอดหรือเปล่าครับคุณผู้ชมนะ และตัวที่ผมเลือกเล่นก็คืออูลูลูครับนะ จอมทำลายรถถังครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่ติดตัวเขาเนี่ย นอกจากบาซูก้าแล้วเนี่ย มันก็จะมี skill พิเศษของเขาก็คือบาซูก้าติดตาม หรือบาซูก้าที่มันบังคับได้นะคุณผู้ชมเออ อุปกรณ์ของเขานี่มาสร้างมาเพื่อทำลายรถถังโดยเฉพาะครับนะ ว่าแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าผมจะทำลายรถถังได้สักคันไหมเออไปโอเคเอ่อเราต้องเลือกรถถังใช่ไหมผมขอรถถังนี้เลยแล้วกันนะ ไม่เคยลองเลยครับคุณผู้ชม เอาวะนี่คือครั้งแรกในชีวิตครับนะ ที่ขับรถถังในเกมนี้ครับ เอาวะ
Act swiftly and capture each point one by one.
เฮ้ ย จะรอดไหมเอ่ย กฎกติกาเกมนี้ไม่น่าจะมีอะไรยากครับ ใครฆ่าได้เยอะสุดชนะไปเลยครับคุณผู้ชมนะ แล้วก็ยึดฐานด้วยครับ นิดๆหน่อยๆนะ เออ เอาวะไม่เจอใครเลยเว้ย
Sector Alpha is occupied by enemy forces.
อ๋อ ตรงนู้นใช่ไหม เลย เอาวะให้เราไม่มีเพื่อนเข้ามาในรถเรากับเราบ้างเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอะไร โดนอะไร โดนอะไร เฮ้ย เดี๋ยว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 เครื่องบินเหรอ
We've taken control of Sector Foxtrot.
โอ้โห อ้าว
Our forces have taken full control of Objective Foxtrot.
เจอหนึ่งตัว โอ้โห คิวเลย อย่างแจ๋วครับผม เฮ้ย มีเพื่อนแล้วว่ะ มีเพื่อนแล้ว เฮ้ยนะ นะ ซ่อมก่อน ซ่อมเฮ้ย
Be advised,
โอ้โห
enemy has taken Sector Bravo.
ไม่ถนัดเลยว่ะ ทำไมมันมองยากอะไรขนาดนี้วะ อ่า แต่ผมอะน่าจะชอบรถถังนี้มากกว่าคุณผู้ชม เคยโดนยิงทีนึงครับนะ แบบว่ามันยิงไวมาก แต่โดนก่อนตอนเนี้ย เดี๋ยว เอ้ย อะไรกันวะ
Taken Sector Delta.
โอ้โหมันมันมั่วอะไรขนาดนี้ ระเบิดควันไปก่อน เออ พรางตัวแล้วออกมาจากควันทำไมวะ อุ้ย นี่ไง เจอแล้ว ตุ้ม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 อุ้ย โอ้โห
The enemy is attacking objective Delta.
คืออยู่กับที่ไม่ได้เลยนี่หว่าเนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้ามันอยู่กับที่ไม่ได้ใช่ ป่ะ
Allied forces have taken objective Charlie three.
โอ้ โอ้ ไม่ไหวแล้ว ขอบาซูก้ายัดเลยแล้วกัน โอ้โห พุ่งไปเลยครับ
Attention, objective Charlie two is now under enemy control.
พุ่งไปเลยครับ พุ่งไปเลย โอ้โห โอ้ยิงรถถังมันสนุกกว่ายิงคนนี่วะเฮ้ย
Enemy has cleared objective Delta.
เอาว่ะ สงสัยขับรถถังน่าจะไม่พ้นครับนะ เป็นคนนี่แหละดีที่สุดแล้ว เพื่อนนี่ว่าเพื่อนนี่ว่า
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie three.
อยากจะสอยเครื่องบินเหลือเกิน เดี๋ยวนะ โอ้ นี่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 
The enemy has the upper hand.
โอ้ โ หอีกหนึ่งคัน
Rally and counter-attack immediately.
โอ้อย่างแม่นครับผม เอาว่ะ เดี๋ยวต้องรอบาซูก้าติดตามให้เต็มรอยก่อนที่จะสอย
We're behind.
เครื่องบินอยู่เครื่องบินอยู่ไหนวะ
Enemy at twenty-five percent completion.
โอ้อยู่นู่นนี่ไหมเออ เอาว่ะ เอามาเดมาเดอุ้ย โอ้โหกำลังเลง โอ้ โอ้ยแต่เราฆ่าได้น้อยมากเลยอะ
We've taken Sector Echo.
ดูสีเขียวของเราดิ โอ้โหแล้วแบบเกมมันไวมากคุณผู้ชม
Be advised, our forces have secured objective Echo.
ขออีกทีได้ปะเออคัน นี้ขออีกทีแล้วกัน เอาเดเอาเดเอาเด
The enemy is attacking objective Echo.
มาเลย มาเลย เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยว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 
Allied forces are engaging at objective Charlie one.
นี่นี่ นี่นี่นี่เออเอาเดเอาเดกูก็เป็นนะเว้ยเออเอาว่ะ โอ้มันยิงเร็วมากเลยรถคันนี้ มันชื่อรถอะไรอ่ะคุณผู้ชมอุ้ย อุ้ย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 โดนโดนแหลกแหลกแหลกดิแหลก
Be advised, enemy troops are attacking objective Echo.
แหลกแหลก โอ้ยสายลุยเว้ย
The enemy in objective Charlie one has been neutralized.
ผ่านไปก่อนเอ อ เอาว่ะ ซ่อมก่อนซ่อมก่อนอุ้ยอุ้ยมันตาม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  มันตามมันตาม
Be advised, our forces have secured objective Charlie one.
นี่ตามเหรอ
Be advised,
เอาว่ะโอ้โหลงมา ยิงก็ได้เออโอ้โหถือว่าไหวพริบสุดยอดมากเดี๋ยวนะ
enemy troops are attacking objective Charlie one.
จะตายเอาซ่อมก่อนเออแอบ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  เครื่องบินอย่าเห็นก็พอครับ เออ โล่งใจขึ้นมาหน่อย โอเคเปิดหมอกเลยพรางตัวไปก่อน โอ้โหซ่อมช้ามากเลยอะ เอาว่ะ อุ้ยเราขึ้นที่หนึ่งเลยเหรอ สุดยอดจัด
We have cleared objective Delta.
เอาว่ะ ทางไหนอีกวะ มีไหนอี กวะ
Press on.
โอ้ตรงนู้นมันไกลไปมันไกลไปเสี่ยงมากเลยกว่าจะไปถึงนี่คือตายแน่ๆ
Allied forces are attacking objective Charlie two.
โอ้ยยิงยับไปนะเพื่อน ยิงยับไปนะเพื่อนนี่นี่นี่เอาดิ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 กูหลบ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 เออหลบหลบ
Be advised, the enemy has taken Sector Delta.
พรางตัวอีกรอบนึง เอาว่ะ เราเน้นมุมแคบไปแล้ว
Objective Delta was captured by enemy
ครับมุมกว้างน่าจะไม่ รอด เอาวะอยู่นะ มันยังอยู่วะ ยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่หรือเปล่าเพื่อน นี่ เอาไปดิแลกแลกแลกครับ เออ โอ้โห อย่างสุด อย่างสุดครับผม ให้ไวเลย กลับถิ่นให้ไวก่อน เออ ซ่อมก่อนให้ไว อุ้ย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 ลงลง ไม่น่าจะทัน หมันไส้เครื่องบิน ยิงมันซะเลย ไปแล้วจ้า อยู่ไหมวะ อยู่ไหมวะเครื่องบินอะ เออแบตเตอรี่ยังพออยู่ แบตเตอรี่ยังพออยู่ แบตเตอรี่ยังพออยู่ สอยมันหน้าเมเลย เออ ไม่เป็นไรวะ <laughs> อีกสักทีนึงน่าจะล่วงนะ เออ เอาวะไปปาระเบิดไฟก่อนนำร่องของมันเยอะครับ ต้องปล่อยออกไปบ้างเดี๋ยวของจะเข้าตัวเอาครับ ไม่มีใครผ่านมาแถวนี้เลยเหรอ เอาวะต้องถือบาซูก้าแล้วถือปืนกลไม่น่ารอดครับ มีไหม ไม่น่ามีใช่ปะ อยากจะไปตรงกลางลานเหลือเกินครับ กลัวจะไปไม่ถึงไง เฮ้ยเราก็ฆ่าไปเยอะนะทำไมเหมือนสู้ไม่ได้เลยวะโอ้โหเครื่องบินอย่างถึกอะ โอ้ยต้องใช้ปืนใหญ่ยิงเว้ย ไม่มีรถถังมาแถวนี้เลยเหรอครับ เอาไปดิครับผม เออ เอาไปดิครับ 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 เออ เอามา มา มา ขอแล้วกันนะ คันเนี้ยพี่ขอ อย่าแย่ง อย่าแย่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเอา มันเอา ชิบหายบาซูก้า ลูกกระสุนหมด ลูกกระสุนหมดทำไมวะ ปืนยิงได้วะ ปืนยิงไม่ได้ โอ้โห คนนี้มาตุ๋ย มาสองคันเลยวะ โอ้โห ได้ดิ เฮ้ยแต่อานุภาพการยิงของรถถังคันนี้มันยิงเราประมาณลูกสองลูกตายเลยใช่ปะ เอาว่ะ เฮ้ย คันเดิมเลย คันเดิม คันเดิมเลย มาดิ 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 ใช่ปะ เอ้า ชิบหายเพื่อนเราเหรอ เวน จริงปะวะ เพื่อนจริงปะเนี่ย นี่นี่เอาดิ เอาดิ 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 เอา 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 เออ เอาเพื่อน เอา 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 ซ่อมก่อน ซ่อมก่อน reload กระสุน reload กระสุน reload กระสุน บึ้มยัง ยังไม่บึ้มใช่ปะยังไม่บึ้มใช่ไหมอืมอืมเออ โอ้โห เว้ยสะใจว่ะ ไปครับ ตามพี่ถึกไป พรางตัวไปก่อนหนึ่งที เอาว่ะหน่วยกำลังเสริม กำลังเสริมเครื่องบินเครื่องบิน แขนเครื่องบินจัดตอนเนี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย จากไหนวะ จากไหนวะ ข้างบนมีปะ อุ้ย ข้างหลังไม่มีใครตุ๋ยปะ ไปว่ะ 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 ตามไป เออ เออ อย่างนั้น
In objective Charlie two
โดนบ้างไหม นะ
have been eliminated.
โอ้โหปืนกระสุนจัดเลยว่ะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
The enemy has taken objective Delta.
อ้อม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 เลย อุ้ยอุ้ยถ้าอ้อมเข้าทางถ้าอ้อมเข้าทางนี่หว่าโอ้โห ไม่น่าอ้อมเลย <laughs> โอ้โหอ้อม
Allied forces are engaging at objective Bravo.
ทีปุ๊บเข้าลำกล้องเลยครับผม เอาว่ะ อ้อมแล้วเข้าลำกล้องก็ลงเป็นพื้นที่เลยแล้วกันเอาว่ะ
Be advised, our forces have secured objective Charlie three.
มาเลย อย่าไปกลัวน้อง เราเป็นทหารหารครับ ฟึบ เห็นเป้าแล้ววิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปเดี๋ยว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 อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะนี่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 
Be advised,
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
enemy has taken Sector Delta.
นี่ไงนี่ไงไอ้น้องพี่ไม่ได้แม่นแค่รถ
Objective Delta was captured by enemy forces.
ถังนะเว้ย เอออย่างคุยครับพัดนี้ มันอยู่ไหนวะเมื่อกี้ไอ้ที่มันฆ่าเราอะอยู่บนหัววะ วิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไมเอ้าช่วยอะไรกันช่วยอะไรกันโอ้ย ตัวรถถังโอ้โห สนุกว่ะคุณผู้ชม เอาว่ะแต่มันจะจบไวไหมวะ จะแพ้อยู่แล้วอะ คือมันต้องยึดด้วยไงแล้วเราก็แบบว่า
Allied forces are engaging at objective Charlie two.
เรายิงอย่างเดียว เลย ไม่ ไม่เข้าไปยึดเลย อยู่ไหนวะ โอ้ หารถถังก่อนตอนนี้หารถถังก่อน รู้สึกคันมืออยากทำลายรถถัง มีไหมวะน่ะ
Our forces are nearly depleted.
ข้างบนเหรอ
The operation is on the brink of failure.
เฮ้ยพ่อ หนุ่ม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดน โดนโดน นี่เห็นหัวเห็นหัว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคันนึงคันนึงอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ
The enemy in objective Delta has been neutralized.
ใส่กระสุนก่อน อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่งหนีดิวะ
Allied forces are attacking objective Charlie two.
อย่าเพิ่งหนีดิวะเอ อ สัดใจว่ะ
We've taken control of Sector Delta.
ไปเล ยบาซูก้าโอ้โหคันไหน
Be advised, our forces have secured objective Delta.
ก่อนดีวะ ข้างบนข้างบนเห็นอยู่เห็นอยู่ตั้ม ได้ปะโอ้ไม่ได้นี่ว่ะ อุ้ยทำไมมันไม่ต่ออายุการเล่นอีกรอบหนึ่งวะ มันจบไวไหมวะเนี่ย
We have cleared objective Charlie two.
โอ้ สนุกกว่าเล่นคนดีว่ะ
Press on.
อุ้ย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 โอ้ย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 เฮ้ยยิงทะลุได้เลยเหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ย โอ้โดนสะเก็ดระเบิด โอ้อุ้ย นี่อะแรกเปล่า ไม่น่าแลก
Objective Charlie two
อุ้ยเราฆ่าเขาไปสี่แล้วเหรอ
enemy.
อย่างสุดอะ เฮ้ยที่หนึ่งว่ะ ถ้าเป็นเล่นไป คิวเยอะครับแต่ยึดไม่ได้เลย อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนตึมตึมอีกเม็ดอีกเม็ดอีกเม็ดโอ้ย คุณงิดจัดโอ้ย ใครก็ได้มาช่วยดีโอ้เพื่อนเอาไปกินซะแล้วคันนั้น โอ้โดนลาดว่ะ อุ้ยมันใกล้เต็มแล้วอะ
Enemy has cleared objective Charlie three.
มันใกล้เต็มแล้ว เฮ้ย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 นี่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 โอ้โห มาออตรงหน้าเลย บ้า
Enemy vehicles have been a serious threat to our troops.
โหเกิด ใหม่อย่างบ่อย <laughs> ไม่มันไม่มี ใครมาเดินชุบชีวิตบ้างเลยไงวะ
Destroy them!
ลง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  เอาดิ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  นี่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 เอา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 ขอหาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมก่อน หาเหลี่ยมก่อนนี่พุ่งไปเลยจะไปไหนจะหนีไปไหนขอเข้าใจที่ตุ้ม เอาว่ะ
Our forces have taken full control of objective Charlie three.
คันนั้นคันนั้นคันนั้นอย่าเพิ่งเต็มอย่าเพิ่ง เต็ม ขอหน่อยขอก่อน เออเอาดิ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 
Advise, enemy troops are attacking objective Delta.
เฮ้ย อะไร อะไรอะไรโอ้โห
Allied forces are attacking objective Charlie two.
มันยิงยัด เลยโอ้โห โอ้โห วิสะใจว่ะคุณผู้ชมโอ้ถ้ารู้มันสนุกขนาดนี้เล่นนานแล้วครับ โอ้โหแต่มันเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้แรงไง เอาว่ะ เอาว่ะ
The enemy has taken objective Delta.
ไอ้คันข้างบน ไอ้คันข้างบนแล้วผมขอได้ไหมเออ โอ้โหยังจะว่ะช็อตนี้แพ้แต่แพ้แต่
Operation failed. We don't need any more losses today.
สะใจ ครับ โอ้โห เฮ้ยมันมันขนาดนี้เลยวะ เฮ้ย ที่หนึ่งปะ โอ้โหคะแนนของทีมเขาเนี่ย ได้อยู่นะ best squad เราวิวดิคุณผู้ชม อย่างสุดนะครับมาที่หลังขึ้นที่ที่หนึ่งเลยครับ โอ้ อย่างสุดครับผมนี่ยืนเท่เลยคนเดียว โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับนะเพราะตัวเกมมันจบไวเหลือเกินครับแต่ต้องบอกว่าหุ้ยสนุกมากเลยครับนะ มันไม่ผมไม่คิดเลยว่าผมจะคิวรถถังได้ง่ายขนาดนี้ครับโอ้โหไอ้รถที่แบบว่ายิงรัวๆนะโอ้สุดยอดเลยตอนแรกเลยไม่น่าใช้รถถังใหญ่เลยโอ้โหมาถึงก็ตายเลยครับนะคุณผู้ชม part หน้าเดี๋ยวอาจจะมาเล่นอีกทีนึงนะครับนะแต่ผมจะเล่นทีควบสองด่านเลยครับนะเผื่อจะได้คลิปมันจะยาวๆบ้างครับดูว่าตัวเองนั้นจะ challenge การ kill ของตัวเองเนี่ยได้ขนาดไหนครับนอกจากฆ่าคนแล้วเนี่ยผมจะฆ่ารถถังได้นะเออคุณผู้ชมยกเว้นเครื่องบินครับโอ้โหมันถึกเหลือเกินนะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องลองขับเครื่องบินหน่อยละครับต้องไปฝึกขับก่อนนะได้ข่าวว่าเกมนี้ควบคุมเครื่องบินนี่ยากมากครับนะโอเคงั้นเดี๋ยว part นี้คงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day ครับ